อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ก็เอ่อมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าสำหรับการเอ่อเฉลยข้อสอบสวนปีเอ่อพณิชย์เนาะปีหกแปดครับก็อ่าก่อนอื่นเลยเนาะอ่าสำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับเนาะอ่านี้พี่ก็ได้ลองมาเฉลยอ่าสวนคณิตเนาะอ่าใน ใน part ของอ่าในเฉพาะส่วนของข้อที่เอ่อพี่เนี่ยดูแล้วทำได้เนาะอ่าก็จากเอ่อประสบการณ์ที่เคยทำมาก็รู้สึกว่าปีเอ่อก็ เอ่อถึงจะอ่ามีมีคนบอกว่าเอ่อข้อสอบปีนี้ยากขึ้นเนาะอ่าก็ต้องบอกว่าในส่วนของเอ่อพวกเลขาเนาะก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมครับแต่ก็อาจจะมีข้อที่เราสามารถเอ่อเก็บคะแนนได้เพียงแต่เราอาจจะต้องคิดเลขเยอะนิดหนึ่งเนาะอ่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองดูข้อที่คลิปก่อนๆเนาะที่พี่ได้เฉลยมาครับก็มีเฉลยไว้ไว้บ้างเนาะก่อนหน้านี้อยู่แล้วอ่าบางข้อนั่นเองเนาะอ่าโอเคครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดู เอ่อข้อ สิบหก กันนะกดติดตามด้วยเนาะอ่านั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อ สิบหก กันเลยดีกว่าครับต่อจากคลิปก่อนหน้าที่เราดูข้อ สิบหก เอ่อสิบห้า ไปเนาะอ่าข้อ สิบหก ครับโจทย์บอกว่า อ่าฝ่ายซ่อมบำรุงครับของบริษัทแห่งหนึ่งเนาะได้รับหลอดไฟสองยี่ห้อครับอ่าทดสอบคุณภาพกล่องที่หนึ่งครับมีเป็นกล่องเอ่อยี่ห้อ A เนาะอ่าจำนวนยี่สิบห้าหลอด หลอดไฟ B ครับจำนวนยี่สิบห้าหลอด ซึ่งทราบว่าแต่ละกล่องเนี่ยมีหลอดไฟเสียอย่างน้อยหนึ่งหลอด อือหือและมีจำนวนหลอดไฟเสียเท่ากัน ข้อนี้คือจำนวนหลอดทั้งหมดเท่ากันครับสองกล่องจำนวนหลอดไฟเสียก็เท่ากันแสดงว่าหลอดไฟดีก็ต้องเท่ากันเนาะสรุปคือข้อนี้เท่ากันหมดครับต่างกันแค่ยี่ห้อนั่นเองเนาะโดยจำนวนนี้เป็นพหุคูณของเจ็ดครับคือหลอดไฟเสียเนี่ยเป็นพหุคูณของเจ็ดซึ่งพหุคูณของเจ็ดเนี่ยก็คือก็คือแม่เจ็ดที่เราท่องนั่นเองครับเนาะโจทย์บอกว่าอย่างน้อยไฟเสียหนึ่งหลอดอย่างน้อยหนึ่งหลอดเนาะอ่ะก็แสดงว่าไม่มีศูนย์หลอดเนาะไม่มีศูนย์หลอดแสดงว่าหลอดไฟเสียที่เป็นไปได้นะครับที่เป็นพหุคูณของเจ็ดเนี่ยก็จะต้องมีเจ็ดหลอดครับสิบสี่หลอดแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดหลอดเนาะนี่คือกรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดสามกรณีด้วยกันครับเนาะมีเสียเจ็ด เอ่อเสียสิบสี่แล้วก็เสียยี่สิบเอ็ดครับเพื่อประเมินคุณภาพโดยรวมอ่าฝ่ายทดสอบจึงสุ่มหยิบหลอดไฟจากแต่ละกล่องครับหนึ่งกล่องละหนึ่งหลอดมาทำการทดสอบให้ P เนี่ยเป็นความน่าจะเป็นครับที่เราได้หลอดดีทั้งสองหลอด Q เนี่ยเป็นความน่าจะเป็นครับที่เราได้หลอดเสียทั้งสองหลอด จงหาค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของ P บวก Q ครับอือหือ อ่าเนาะก็คือโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นนั่นเองครับอ่าคือข้อนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดสามกรณีด้วยกันเนาะมีทั้งหมดสามกรณีด้วยกัน อ่าบางคนเนี่ยอาจจะคำนวณทั้งสามกรณีก็ได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะมาวิเคราะห์ก็ได้ว่าเอ๊ะน่าจะเป็นกรณีไหนที่น่าจะให้ผลลัพธ์ที่เยอะที่สุดนั่นเอง อ่าทั้งอ่าน้องๆลองนึกภาพตามก่อนเนาะปุ๊บโจทย์เนี่ยให้หาความน่าจะเป็นนะครับที่เราได้หลอดเอ่อหลอดดีหลอดเสียเนาะคือหลักการในการหาความน่าจะเป็นเนี่ยเราต้องเอาอ่าเอากรณีแรกเลยครับเสียเจ็ด อ่าคือเนื่องจากข้อนี้เนี่ยตัวเลขมันไม่เยอะเนาะอ่าเราเขียนไปก่อนก็ได้ครับเนื่องจากมีแค่สามกรณีด้วย เสียสิบสี่ครับแล้วก็เสีย ยี่สิบเอ็ดเนาะเสียเจ็ดเนี่ยแปลว่า ดี สิบแปดครับเนาะ ดี สิบแปดเสียสิบสี่แปลว่า ดี สิบเอ็ดครับเนาะแล้วก็เสียยี่สิบสี่แปลว่า ดี สี่นั่นเองต้องรวมกันได้ยี่สิบห้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีแรกครับ P เนี่ยคือความน่าจะเป็นที่เราได้หลอด D เพราะฉะนั้นหลอด D ของเราเนี่ย เออมันดีกล่องละสิบแปดนะครับมันดีกล่องละสิบแปดเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณคือกล่องกล่องหนึ่งเนาะอันนี้คือกรณีที่เราได้ดีนะครับก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยเป็นสิบแปดส่วนยี่สิบห้า อ่านี่คือกล่องแรกครับกล่องที่สองก็ดีสิบแปดเหมือนกันครับก็ต้องเป็นสิบแปดส่วนยี่สิบห้านี่คือตัว P ครับนี่คือตัว P ของเราเนาะสิบแปดคูณสิบแปดส่วนส่วนด้วยยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า บวกกับที่เสียครับเนาะเสียทั้งสองหลอด ก็คือตัว Q ครับก็ต้องเป็นเจ็ดส่วนยี่สิบห้าคูณกับเจ็ดส่วนยี่สิบห้านั่นเองอ่าเนาะนี่ก็คือเอ่อความเอ่อนี่ก็คือ P บวก Q ของเคสแรกแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้กับเคสที่สองแล้วก็เคสที่สามด้วยนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นเคสที่สองครับ D ของเราก็จะต้องเป็นสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าครับเนาะคูณกับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า บวกกับเสียครับสิบสี่ส่วนยี่สิบห้า เอ่อคูณกับสิบสี่ส่วนยี่สิบห้าครับเนาะนี่คือเคสที่สองและเคสที่สามครับก็จะต้องเป็น เออเอา D ขึ้นก่อนก็ได้เนาะอันนี้อันนี้ D P อันนี้เสีย Q อือหืออ่าถ้าเป็น D ครับก็จะเป็น อุ๊ย อ่า D ของกรณีที่สี่เอ้ยของกรณีที่สามเนาะก็จะเป็นสี่ส่วนยี่สิบห้าครับอ่ะ คูณกับสี่ส่วนยี่สิบห้าเนาะก็คือกล่องแรกกับกล่องที่สองบวกกับเสียครับเนาะอ่าอันนี้ที่ไม่พอแล้วขอเขียนลงมาข้างล่างแล้วกัน ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าครับคูณกับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า อือหืออ่ะก็จะมีทั้งหมดสามเคสครับเราก็แค่คิดเลขแล้วก็บวกกันครับว่าเคสไหนมีกรณีเอ่อมีค่ามากที่สุดครับเนาะคือถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับเลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังเนี่ยยิ่งฐานมากครับเลขยกกำลังเนี่ยเอ่อผลลัพธ์ของการยกกำลังเนี่ยค่ามันจะโดดมากอือหือแปลว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราเล็งเลยครับว่า เคสไหนที่ฐานเยอะที่สุดครับ มีโอกาสที่ค่าสูงสุดนั่นเองเนาะอ่ามีโอกาสที่ค่าสูงสุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่สามครับ คือกรณีที่ฐานเป็นยี่เออเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้าเนาะมีโอกาสที่เลขชี้กำลังจะสูงที่สุดนั่นเอง แต่มีโอกาสที่ผลคูณจะสูงที่สุดครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เราก็คิดเลขครับ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยเออเลขมันไม่เยอะครับเนาะเลขสามกรณีเนี่ยมันไม่เยอะนั่นเองครับ แล้วอย่างเราเปรียบเทียบแค่ ตัวตัวเศษนะครับ เพราะว่าตัวส่วนเนี่ยมันจะเป็นส่วนยี่สิบห้าเหมือนกันทั้งหมดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เราคิดแค่ตัวเศษด้วยซ้ำครับเนาะเราคิดได้เราคิดแค่ตัวเศษด้วยซ้ำเอ้ยคิดแค่อ่าตัวเศษด้วยซ้ำถ้าเกิดไม่ชัวร์ครับก็คิดเลขสิบแปดคูณสิบแปด สามร้อยยี่สิบสี่ครับเจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า บวกกันครับออกมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามครับส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้า อ่าเนาะอันนี้คือในกรณีที่เราคำนวณทั้งสามกรณี กรณีที่สองครับสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับบวกกับสิบสี่คูณสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับเนาะบวกกันออกมาเป็นสามร้อยสิบเจ็ดครับส่วนหกร้อยยี่สิบห้า กรณีสุดท้ายครับสี่ สี่ สิบหกครับยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับเนาะบวกกันครับได้สี่ร้อย ห้าสิบเจ็ดครับส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้าเนาะหกร้อยยี่สิบห้าก็คือเกิดจากยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านั่นเองเนาะอ่ะเราก็จะเห็นแล้วครับว่ากรณีที่เยอะที่สุดครับเนาะก็จะต้องเป็นกรณีที่สามครับก็คือเอ่อเป็นกรณีที่เสียยี่สิบเอ็ดครับแล้วก็ดีแค่สี่ครับเนาะให้ผลรวมของความน่าจะเป็นทั้งสองเคสเนี่ยทั้งสองเอ่อทั้งสองแบบเนาะเอ่อมากที่สุดนั่นเองครับเนาะอ่ะข้อนี้ก็คิดเลขตรงๆเนาะอ่ะโอเค อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับเนาะที่เอ่อที่ไม่ยากจนเกินไปนั่นเองเนาะอ่าถ้าใครอยากเข้าค่ายเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อเก็บคะแนนจากพวกข้อประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะมีเสียเวลาตรงคิดเลขนิดหน่อยเนาะอาจจะถ้าใครเอ่อวิเคราะห์ได้อ่าวิเคราะห์คุ้นเคยกับเลขยกกำลังเราก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อเคสสามเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดเนาะแต่อย่างที่เอ่อพี่ทำให้ดูครับก็เลขมันไม่ได้เยอะครับเราก็คิดทั้งสามกรณีแล้วก็เปรียบเทียบก็ได้นั่นเองเนาะอ่ะข้อนี้ก็ตอบสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้านั่นเองครับอ่าโอเค อ่าโอเคครับก็อันนี้เป็นข้อ สิบหก นะครับก็เดี๋ยวไว้เราลองมาดูกันว่าข้อถัดไปเนาะอ่าเป็น อ่าเป็นเป็นข้อไหนนั่นเองครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะอ่าอย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะอ่าโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ